Keyword ของความว่าความสุขเนี่ยที่พูดบ่อยๆเพราะคนเราลืมความสุขไขว่คว้าหาความสุข ไขว่คว้าหาความสุขแล้วก็หาตัวแทนความสุขไม่ได้ สุดท้ายมาพบว่าเงิน คือแหล่งที่จะบันดาลความสุขได้ ก็เลยมุ่งหาแต่เงินเพื่อเอาเงินนั้นมาซื้อความสุข สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตมนุษย์ มันไม่ใช่เงินนะ เพราะเงินเป็นสิ่งสมมุติ สมมุติเกิดขึ้นมาเอง เป็นการแลกเปลี่ยนที่สมมุติขึ้นมาเอง ยี่สิบปีที่แล้วผมมีห้าบาทผมซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ชามหนึ่ง ถ้าตอนนี้ผมมีห้าบาทเหมือนกันเงินก็คือห้าบาทไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลย แต่ผมซื้ออะไรไม่ได้เลยห้าบาทได้ทอฟฟี่มาเม็ดสองเม็ดเอง แค่นั้นเพราะนั้นเรากำลังถูกสอนให้ หาในสิ่งที่ไม่มั่นคงเลยในชีวิต สิ่งที่มั่นคงในชีวิตที่สุดคืออะไรรู้ไหม ปัจจัยสี่ ใครก็ตามมีปัจจัยสี่นั่นคือมีความมั่นคงในชีวิตละขาดทุนที่สุด แล้วสิบเก้าปีที่เรียนมาเนี่ย พึ่งอะไรตัวเองได้บ้าง ในร้อยคนนั้น ที่พอใจกับงานที่ทำอยู่ ไม่ถึงครึ่งแต่ต้องทนไปจนกระทั่งห้าสิบหกสิบ พอเสร็จแล้วถึงวันนั้น ก็ใกล้วันตายแล้ว ชีวิตทั้งชีวิตเกิดมาอยู่กับการทนในสิ่งที่ไม่ชอบ จริงๆคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าเนี่ย ความจริงคนในก็ไม่อยากออก คนนอกก็ไม่อยากเข้า แต่เพิ่นว่าคนนอกเนี่ยเข้าไปเยอะ เหตุผลเพราะว่าที่นั่นมีงานทำมีเงินจุดประสงค์เขาเข้าไปเพื่อหาเงิน จนกระทั่งแน่นขึ้นเรื่อยๆไอ้คนที่เคยเป็นคนใน ก็รู้สึกถูกเบียดบัง ถูกเบียดเสียเยียดก็อยากจะออกเพราะมันแน่นเหลือเกิน แต่ความจริงแล้วอยากจะบอกว่าคนนอกที่เขาเข้าไปข้างใน ควรจะมีจุดประสงค์ชัดเจน ว่าเข้าไปเพื่ออะไร เข้าไปนานแค่ไหนทุกวันนี้เขาไม่ได้เก็บเพราะเขาไม่ตั้งเขาตั้งใจไปหาเงินแล้วก็ใช้เงินที่นั่น มันทำให้เงินเขาหมดไปในแต่ละวันแต่ละเดือนโดยที่กลับบ้านก็ไม่มีเงินเหลืออย่างนี้เขาเรียกว่าเข้าไปไร้จุดมุ่งหมาย หรือบางครั้ง ในครอบครัว ก็พยายามจะผลักขับไล่สายส่งไปให้อยู่ที่สบายไม่ให้กลับมันหนักหนา แต่คำว่าสบาย กับสุขมันคนละเรื่องกันนะ สบายไม่ใช่สุขนะ บางคนนอนในห้องแอร์เย็นสบายแต่ทุกข์ มีเรื่องเครียดมีเรื่องคิดมากมาย ถามคนมีตังค์ทุกคนเนี่ยถามว่ามีความสุขไหม เขาอยู่สบายแต่รู้สึกเขาจะต้อง active ตัวเองตลอดเวลาเพื่อจะเพิ่มเงิน สุขจริงๆอาจจะไม่สบาย ชีวิตเกษตรกรบางครั้งไม่สบายหรอกแต่สุขนะ ทำงานเหนื่อยหนักอาบน้ำท่ากินข้าวกินปลาพร้อมกับครอบครัวมีความสุข นี่คือข้าวสุข แต่อาจจะไม่สบาย เพราะนั้นสุขจึงมาก่อนสบายเสมอ เห็นไหมสุขสบาย เพราะนั้นสุขเป็นที่ตั้งไม่ใช่เอาสบายเป็นที่ตั้ง ไม่ใช่สบายแล้วค่อยมีความสุขไม่ใช่ แต่มันต้องมีความสุขก่อน ฝึกอยู่กับธรรมชาติแล้วไม่ได้หมายความว่าเงินจะมีไม่ได้ เอ่อเงินมีบ้างไม่ต้องมีมากก็ได้ คือไม่ต้องเอามาเป็นปัจจัยหลักในการมุ่งหาเงิน คนเราเกิดมาเพื่อตายนะ ถ้าเข้าใจเกิดมาเพื่อตายแต่ก่อนตายทำให้ดีที่สุดในชีวิต ดีต่อตัวเองดีต่อครอบครัวดีต่อชุมชนและสังคม แล้วก็ตายถ้าคนที่ไม่ตายคือคนที่ยังไม่เกิดไง นึกออกไหมเมื่อเป้าหมายของการเกิดคือสักวันจะต้อง แตกดับต้องตาย แต่นี่ก่อนจะตายก่อนจะตายเนี่ย จะทำให้ชีวิตมีคุณค่าที่สุดมีความสุขที่สุด เพราะคนเราไม่ได้เกิดมาเพื่อทุกข์นะ เกิดมาเพื่อสร้างความสุขให้กับตัวเอง ครอบครัวชุมชน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน